หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แม่ขาวแม่ชีนะครับ ผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับนี่
ผู้ใหญ่บ้าน
นะครับ กำลังจัดการกับกุ้งนะครับ
ผู้ดูแล
นะครับ
ลูกบ้าน
แต่มันกุ้งมันตายแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับนี่ เด้อ สิเฮ็ดหยังล่ะนี่แม่
เอาไว้ต้มยำ เอา
ต้มยำพรุ่งนี้เนาะ
สะตอค่ะ พรุ่งนี้ผัดสะตอก่อนค่ะ
เอา บ่ต้องเอาออกเลยตัวกาบมันเนาะ
พระอาจารย์มันสิแกะยากค่ะ
เด้อนะครับ จักกิโลก็เพิ่นถวายมา
75
75 กิโลนะ แสดงว่าให้ข้อมูลถูกอยู่นะ เด้อนะครับ อยู่ใกล้ทะเลนะครับ กุ้งมันเลยคลานขึ้นมานะครับ โยมก็เลย <laughs> ไปจับมาถวายพระนะครับ โอ้ย มันสิมีบ่เนาะ กุ้งเนี่ยนี่เขาเอิ้นกุ้งหยังหื้อนี่หื้อ
กุ้งชีแห่หรือเปล่า
หือ นะครับ กุ้งเสียชีวิตนะครับ นี่นะครับ เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ใส่จักกิโลละมื้อนี้เฮ็ดอาหารนี่
แกะเรื่อยๆ ค่ะ
แกะเรื่อยๆ ไป โอ้ มันใช้เวลานานนะครับ ค่ะ แกะตั้งแต่ตอนนี้นะครับ จนถึงเช้านู่นนะครับ ค่อยจะได้ปรุงอาหารนะครับ
ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
แกะมาแต่เช้าพุ้นนะ
แม่นค่ะ
เด้อนะครับ ผู้ใดใครก็ตามนะครับ ฉันกุ้งนะครับ ที่โรงครัววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ให้นึกไว้แม่ขาวแม่ชีญาติโยมนะครับ แกะตั้งแต่บ่าย 3 เมื่อวานนี่นะครับ มาจนถึงวันนี้แล้ว ถึงพรุ่งนี้เช้านะครับ เด้อนะครับ เปลือกมันก็อย่าทิ้งเด้อ สำคัญนี่ นี่แคลเซียมเด้อนี่ แม่นบ่ล่ะหือ เอาไปเฮ็ดหยังได้ล่ะเปลือกมันนี่หือ ทำอะไรไม่ได้เลยเนาะ เด้อนะครับ ด้านโน้นนะครับ ไม่รู้ทำอะไรนะครับ เนี่ย เล่นกุ้งคือกันบ่เนี่ย สอนกุ้งนะครับ เด้อนะครับนี่ ไม่ได้โตเลยนะครับ เสียชีวิตก่อนแล้วนะครับเนี่ย
สอนกุ้งค่ะ
คำเฮ็ดมีชีวิตพวกแม่ชีกับบ่เฮ็ด
ถวายกุ้งสดว่าซั่น พระครูเพิ่นว่า
ถวายกุ้งสดค่ะ แต่มาฮอดแม่ชีตายแล้ว
อาการล่อแร่คือกันเด้พระก็ได้อย่างนี้ แม่น สันยาวไปแน่ละเด้นี่ โอ้ย คนหน้าตาดีมักจะไม่มีโควิดว่าซั่น
ต้องเก็บอาการด้วยค่ะ เพราะสิมาพนาตา
เนาะ ไปจันทบุรีนี่เสียศูนย์มาเลยนะ
แม่นบ่คะ
เพราะเพิ่นเปิดแอร์ให้นอนน่ะนะ
แม่นบ่คะ
ผู้อื่นเพิ่นไปนอนหม่องอื่น เบิดเจ้าของนอนตากแอร์นะ ว่ามันจั่งเย็นดีว่าซั่น
โอ้
ขึ้นมายามมื้อเช้า เอ๊ะ คือเป็นร้อนๆ หนาวๆ จั่งซี้วะ
อาจารย์ครับ ปู่หิงเพิ่นอยู่ทางหลังค่ะ มะพร้าวเพิ่นอยาก
ออก ปู่หิงบ่ นะครับ ถ่ายแต่กุ้งนะครับ เปลือกนี้ไว้ถวายพระนะครับ ส่วนเนื้อไว้ถวายแม่ขาวแม่ชีนะครับ โอ้ย ใส่ละปู่หิงเนาะ นะครับ นี่นะครับ ครูบาอาจารย์ น้ำมะพร้าวบ่สะซ่าอยู่นี่แหม ป๊าดนะครับ นี่นะครับ ครูบาอาจารย์ช่วยกันนะครับ ผ่ามะพร้าวนะครับ มหาสองมหานะครับ เนี่ย ว่าที่มหานะครับ เนี่ย เด้อ อยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ขนาดนี้นะครับ พอมาบวชแล้วเต็มที่เลยนะครับ ช่วยแม่ขาวแม่ชีญาติโยมนะครับ เด้อ ครูบาอาจารย์นะครับ บางคนอาจจะว่าเอ๊ะทำไมไม่นี่นะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ ต้องช่วยกันนะครับ คนละไม้ละมือนะครับ บางอย่างนะครับแม่ชีก็ไม่ถนัดเหมือนกันนะครับแม่ชีนี่แกะกุ้งตั้งแต่บ่ายตั้งแต่เช้านะครับ จนถึงเย็นนะครับ ส่วนครูบาอาจารย์ก็จัดการกับมะพร้าวนะครับนี่ ห่วยนังหน่วยมันบ่ได้เด้นี่เนาะ
มันเน่าครับ
เด้อนะครับ พระอาจารย์อภิชาตินะครับ หลวงปู่มหาหญิงนะครับเนี่ยเป็นหลวงปู่แล้วนะครับ เด้อนะครับ เรียกเอาเฉยๆนะครับ อายุยังไม่มากนะครับโน้นนะครับ พระอาจารย์มหาเสถียรนะครับ ว่าที่นะครับ ว่าอยู่เรื่อยอยู่นะครับ <laughs> พระอาจารย์นพดลนะครับแผนกปอกมะพร้าวนะครับ เด้อผู้ใดใครก็ตามจะมาช่วยท่านนะครับ ปอกไปได้จักหน่วยเหรอครับนี่
โอ้หลายเติบเลย
โอ้หลายเติบเลยทีเด้อนะครับ บวชมาไม่ใช่อยู่เฉยๆเด้อทำทุกอย่างนะครับ ต่างช่วยกันนะครับ <laughs> แม่ชีก็แกะกุ้งนะครับ พระก็ปอกมะพร้าวนะครับ โอ้ย <laughs> เนาะวัดอื่นสิคือจังสี่บ่เหรอหือคงจะไม่เหมือนนะครับ เพราะว่าอยู่ด้วยกันไม่มากนะครับ วัดบ้านเก่าบัวเฉพาะพระก็100ต้นๆนะครับ ประมาณ120 130รูปนะครับแม่ขาวแม่ชี40กว่าชีวิตด้วยกันนะครับ ก็เลยมีวิถีชีวิตแบบนี้นะครับ ต่างคนต่างช่วยกันนะครับ ถ้าจะรอฉันอย่างเดียวก็คงจะไม่ได้ฉันวันนี้นะพรุ่งนี้นะครับ คงจะเป็นเมื่อรืนนี้นะครับ เอานะครับ แกะกุ้งไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ จนถึงเย็นแล้วก็จนกลางคืนนะครับ แล้วค่อยจะไปทำอาหารพรุ่งนี้นะครับมะพร้าวก็เหมือนกันนะครับ แกะแล้วก็ไปเข้าเครื่องปั่นบ่ฮะ
แม่นครับ
ปั่นเลื่อน
ปั้นปั้น
บ่แม่นขูดบ่
บ่
นะครับ ว่าจะเอาโควิดมาแผ่ให้ครูบาอาจารย์นะครับ นะครับ เด้อเจ้าหน้าที่แต่ละแผนกนะแผนกโรงครัวก็แผนกโรงครัวนะครับแผนกการศึกษาก็อยู่ด้วยกันนี้นะครับแผนกก่อสร้างก็อยู่แผนกก่อสร้างนะครับ แต่ละแผนกช่วยกันนะครับ เพื่อจรรโลงบวรพุทธศาสนานะครับ เสียไปเฮ็ดหยังล่ะเปลือกมันนี่ฮะ
ทิ่มเด้อครับ
ใส่ประโยชน์หยังบ่ได้บ่เนาะ
เอาต้นไม้
ใช้เงาต้นไม้ที่มันต้องใช้เวลาดนเติบได้เนาะถ้าสิสลายเนาะเด้อนะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับครูบาอาจารย์วัดบ้านเกาบอนะครับ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของแต่ละรูปแต่ละรูปนะครับ ช่วยกันทั้งผ่ามะพร้าวนะครับแม่นผู้ใดเอามะพร้าวมาถวายหือจะแม่นผู้ใดเนาะนะครับญาติโยมนำมะพร้าวมาถวายนะครับ แต่บางลูกมันสุกแล้วนะครับ
มันเน่า
มันเน่าทีนะครับ บางลูกมันสุกแล้วนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ เด้อโอ้พะเนียนี่ก็แกะกุ้งคือกันบ่เนี่ย
แม่นค่ะอาจารย์ มีต่อมาเอากุ้งพร้อม
เอ้า นี่ครับมีต่อด้วยนะครับ ไม่ได้เชิญแต่มาเองนะครับเนี่ย
เองค่ะ
โอ้ยมอบให้สักอันก้างนี่ไหมเด้อนะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้เด้อวัดบ้านเขาโบอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อันนี้เป็นมันและเผือกนะครับเนี่ยรอการเจรไนอยู่นะครับ นะครับ เฉพาะโรงครัวนี่สร้างขยายมา3 ครั้งแล้วนะครับ ตอนพระเดชพระคุณหลวงตามาอยู่ใหม่ๆนะครับ ก็ทำโรงครัวนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ พระประมาณ 30-40 รูปนะครับ พอมาถึง 80 รูปนี้ก็ขยายอีกนะครับ พอครูบาอาจารย์มีมาก100 กว่ารูปนี่ต้องขยายอีกครั้งที่3นะครับ ขยายโรงครัวนะครับ คงจะขยายอีกไม่ได้แล้วนะครับ แล้วเหรอแม่นบ่นี่
ยังค่ะ
นะครับ ผู้ใดต้องการหนวดนะครับ มาเอาที่วัดบ้านเก่าบ่อเด้อนะครับ หนวดกุ้งนะครับ
ให้เป็ด
ให้เป็ดบ่อนะครับ เด้อนะครับ สังเกตแม่ครัวจะมีแต่คนผอมๆนะครับ
เพื่อน
สะเทือนมากจริงโอ้เด้อนะครับ แกะไว้เรียบร้อยแล้วก็แช่ไว้นะครับพรุ่งนี้เช้าค่อยมาปรุงถวายนะครับ ไปแกะตอนเช้ามันไม่ทันนะครับ
โอ้ยบ่ทันหรอคะ
สารวนอยู่นะครับ ลุกไปทำวัดสวดมนต์แม่ขาวแม่ชีก็มาเตรียมตัวที่โรงครัวนี่นะครับ เตรียมอาหารนะครับ ตื่นพร้อมกันนะครับ เด้ออยู่ด้วยกันมากๆนะครับ พระร้อยกว่ารูปแม่ขาวแม่ชี 30-40 กว่าชีวิตนะครับ รวมทั้งญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ ดูตู้แช่นะครับเนี่ยกุ้ง70 กว่ากิโลนะครับ โยมวนิดานะครับ โยมแม่สุวรรณานะครับธรรมเจริญนะครับ โยมมานัทนะครับ ที่จันทบุรีอำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ ถวายมานะครับ พร้อมด้วยทุเรียน2 ตันนะครับ <coughs> โอ้ยมันจะรอดไหมเนาะนี่เนาะ
อาจารย์ใส่เอฟเฟกต์นะ
<coughs> นะครับ ถ้าเป็นจริงๆก็จะมาแผ่ให้แม่ขาวแม่ชีอยู่ตรงนี้นะครับ จะได้ป่วยกันทุกคนนะครับ ไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วนะครับ เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่รอดนะครับแผนกของหวานนะครับ นี่ลืมไปนะครับ เนี่ย เตรียมของหวานตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับ จนถึงดึกนะครับ เนี่ยนี่นะครับ โยมแม่สุวรรณาโยมวัดนิดานะครับ โยมมานัทนะครับ ทิดโป๊ะนะครับ จากโป่งน้ำร้อนจันทบุรีนะครับ ถวายทุเรียนมานะครับ2 ตันนะครับ ลูกกล้วยด้วยนะครับ กล้วย10 ลัง11 ลังนะครับ แล้วก็กุ้งอีก75 กิโลนะครับ ส่วนทุเรียนที่ลูกมันสุกๆนะครับ ลูกมันหล่นนะครับ ก็มาถวายครูบาอาจารย์ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ เด้อนะครับ ไปที่จันทบุรีนะครับ เดินไปไหนเจอแต่สวนทุเรียนนะครับ แต่ไม่ได้ฉันเด้อมาฉันที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับ ไม่ได้ฉันที่จันทบุรีนะครับ <laughs> เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ